สวัสดีตอนเที่ยงครับผม ผมฉีดน้ำหมักชีวภาพนะฮะปลาหมักปลาทะเลหมัก เสร็จแล้วนะหนึ่งสวนฉีดไป5ถัง ได้ประมาณ100ต้นนะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย1ต้นใช้ ประมาณ10ลิตรในการฉีดนะฮะใช้5ถังนี่ถัง200ลิตรนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะล้างสายยางนะผมเปิดน้ำ ใส่ถังเข้าไปแล้วนะฮะก็ติดตั้งปั๊มไว้ด้วยนะปั๊มน้ำเพื่อเข้าถัง แล้วก็ผสม น้ำหมักชีวภาพอยู่ในรถพ่วงนะ อัตราส่วนผมไปเปิดอ่านดูนะใช้อัตราส่วน1ต่อ200น้ำหมักชีวภาพ1ลิตรนะ ใช้น้ำ200ลิตรนะก็คือ1ถังนะผสมลิตรเดียวนะแล้วก็ฉีด นี้ผมจะ ล้างสายยาง นะฮะ นี่ฉีดเสร็จละ นี่หัวฉีด นะครับผม หัวฉีดตอนนี้ฉีดล้างสายยางแล้วไม่ ได้ฉีดจุลินทรีย์ละ ไม่ได้ฉีดน้ำหมักชีวภาพแล้วนะเพราะฉีดเสร็จแล้วนะ ก็ล้างสายยางเดี๋ยวก็จะเก็บสายยางครับผมนะ ไปฉีดอีกสวนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็อาบน้ำสระผมกินข้าวเที่ยงก่อนตอนนี้น่าจะบ่ายโมงกว่าแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะฮะ ความยากก็คือสายเหลืองๆในยาว100เมตรนะ การลากสายค่อนข้างจะยากหน่อยนะวิธีการก็คือลากไปให้สุดสายก่อนนะ100เมตรนะสุดแค่ไหนแล้วค่อยดึงกลับมาเวลาฉีดค่อยดึงกลับมานะครับผมนะฮะ ถ้ามีคนช่วยลากสายด้วยก็ทำงานได้สะดวกขึ้นนะ <laughs> เวลาผมลากสายผมก็เปิดทิ้งไว้อย่างนี้แล้วผมก็ไปหยิบสายลากนะครับผม ก็ไม่มีอะไรสูญเสียไม่ไปที่ใบก็ไปที่ดินจริงๆแล้วปุ๋ยทางใบเนี่ยให้ผลถ้าทางวิชาการเนี่ยถือว่าให้ผล น้อยมากสู้ปุ๋ยทางดินไม่ได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมผลิตเอง นะครับน้ำหมักที่ผมผลิตเองแล้วก็ ใช้ได้ไม่จำกัดเมื่อมีเวลาครับผม นะ ก็ความสุขของชาวสวนนะ เมื่อได้ดูแลผลผลิตให้ออกผลครับผมสวัสดีครับ